ในโลกออนไลน์เมื่อคืนที่ผ่านมา เกิดกระแสดราม่าร้อนแรงอีกระลอก หลังกลุ่มแฟนคลับของหมอลำสาว แพรวพราว ได้โพสต์ข้อความแสดงความมั่นใจในคดีที่ดิน ที่กำลังเป็นประเด็นกับผู้ใหญ่บ้านบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งกลายเป็นคดีที่สังคมออนไลน์ ติดตามใกล้ชิดตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ข้อความของติ่งรายหนึ่งที่ถูกแชร์สนั่นระบุชัดว่า ปกติน้องแพรวจะไม่โพสต์บ่อย แสดงว่ามั่นใจในหลักฐาน เอามันให้หน้าหงายไปเลยนะน้องแพรว อะไรที่เป็นเสนียดแถวนั้นก็ทุบทิ้งไปเลย เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ ก็เกิดกระแสคอมเมนต์หลั่งไหลมากมาย ทั้งเห็นด้วยและคัดค้านอย่างดุเดือด จนเกิดวลี เอาแมคโครมาทุบ ที่กลายเป็นคำพูดติดเทรนด์ในวงการ หมอลำออนไลน์ ในเวลาต่อมามีผู้ใช้จำนวนมากร่วมแสดงความคิดเห็น หนึ่งในนั้นถึงขั้นเขียนข้อความว่า ถ้าน้องบิ๊กชนะ เอาแมคโครมาขุดบ้านหลังนั้นทิ้งด้วย อีกคนเขียนแรงไม่แพ้กันว่า แม่มก็ทรงนี้มานานละ ถ้าอันไหนจะแพ้นี่ เงียบกริบตีเนียนตีมึน ตีหยาบสภาพแม่มึงเนาะเขมรเรียกแม่ละนั่น คำพูดเหล่านี้กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้โลกโซเชียลร้อนระอุ โดยมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม และยังลากไปถึงบุคคลในครอบครัวของคู่กรณี ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ท่ามกลางคลื่นอารมณ์ มีชาวเน็ตบางส่วนพยายามเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใจเย็น โดยหนึ่งในคอมเมนต์ระบุว่า อย่าไปสนใจพวกมันค่ะ คนแพ้จะทุบได้ไง ใจเย็นๆ วันเวลาอีกยาวไกล ตอนนี้ใครมีสติมากกว่าคนนั้นชนะนะคะ อย่างไรก็ตาม เสียงเตือนเหล่านี้กลับถูกกลบด้วยคอมเมนต์รุนแรง จากอีกฝั่งที่ไม่เชื่อในระบบศาล และต้องการให้ลงมือทันที เช่น อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทุบทิ้งให้หมด อันไหนที่สร้างมาหลังจากบ้านสีส้มนะ ให้เหลือไว้แค่บ้านสีส้ม ถ้ามันอยากได้กันมากนักจนลืมความถูกต้อง ทุบให้หมดจ้า ไม่เพียงแค่การพูดถึงเรื่องที่ดินเท่านั้น แต่ยังมีคอมเมนต์พาดพิงถึงบุคคลในวงการหมอลำด้วยถ้อยคำรุนแรง เช่น อีทอม นี่อีกแล้วเหรอ ทุบทิ้งได้ไง ไอลิเก รอฮุบสมบัติอยู่นะ และทอมแบบนี้ต้องเจอชายแท้ฟ้องให้หนักๆ ฟ้องจนยับเยิน คำพูดเหล่านี้จุดชนวนความไม่พอใจให้เกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง บางคนถึงกับเรียกร้องให้ น้องบิ๊ก หรือผู้ใหญ่บ้านบิ๊กฟ้องกลับฐานหมิ่นประมาท เพื่อหยุดพฤติกรรม ปากดี ที่ท้าทายมาตั้งแต่วันแรกของดราม่า นักกฎหมายออนไลน์หลายรายเตือนตรงกันว่า การออกมาประกาศหรือแสดงความเห็นในลักษณะสั่งทุบ หรือยุให้ทุบ อาจกลายเป็นพยานหลักฐานที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองในอนาคต หากฝ่ายที่ถูกพาดพิงดำเนินการทางกฎหมาย อย่าลืมว่าทุกคอมเมนต์มีร่องรอยดิจิทัล ถ้าคดีนี้ถูกนำขึ้นศาลจริงๆ ข้อความบนโลกออนไลน์เหล่านี้สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ หนึ่งในนักกฎหมายกล่าวเตือน กรณีนี้สะท้อนให้เห็นภาพความหลงใหลในตัวศิลปินที่กลายเป็นอาวุธ ย้อนกลับมาทำร้ายศิลปินเอง เพราะเมื่อแฟนคลับใช้ถ้อยคำรุนแรงหรือกระทำการเกินขอบเขต ผู้ที่เสียหายสุดท้ายอาจไม่ใช่ใครอื่น นอกจากตัวศิลปินที่แฟนคลับรัก ศิลปินอาจตั้งใจต่อสู้เพื่อความถูกต้อง แต่เมื่อแฟนคลับใช้ความรุนแรงทางวาจา มันทำลายภาพลักษณ์และกระบวนการยุติธรรมไปพร้อมกัน ถึงขณะนี้ คดีความระหว่างแพรวพราว และผู้ใหญ่บ้านบิ๊ก ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบพยาน ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาหรือชี้ขาดว่าฝ่ายใดถูกผิด ดังนั้นการพูดถึงเรื่องชนะแล้ว หรือสั่งทุบได้เลย เป็นเพียงการคาดเดา ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางกฎหมาย หลายเสียงจากชาวเน็ตจึงออกมาเตือนว่า ให้มันทุบได้เจอข้อหาใหญ่แน่ แค่นัดสืบพยาน ยังไม่ได้ตัดสิน ข้อความนี้กลายเป็นกระแสสวนกระแส ที่พยายามดึงสติสังคมให้กลับมามองในมุมของกฎหมายมากกว่าความสะใจ เหตุการณ์นี้ไม่ได้สะท้อนเพียงดราม่าในวงการหมอลำเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนไทยยุคโซเชียล ที่บางครั้งเชียร์จนลืมผิดถูก การสนับสนุนศิลปินไม่ผิด แต่เมื่อความรักกลายเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายผู้อื่น นั่นคือจุดที่ต้องตั้งคำถามกับจิตสำนึกของผู้ใช้สื่อ คดีที่ดินของผู้ใหญ่บ้านบิ๊กและแพรวพราวยังอยู่ในขั้นตอนของศาล ไม่มีฝ่ายใดชนะหรือแพ้อย่างเป็นทางการ การโพสต์ การทุบ การยุยง ล้วนมีผลทางกฎหมาย และอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ขอฝากเตือนทุกคนว่าความยุติธรรมไม่เคยเกิดจากความสะใจ แต่เกิดจากความจริงและกระบวนการที่ถูกต้อง หากศาลยังไม่ตัดสิน ไม่มีใครควรชี้ว่าใครผิดหรือใครควรถูกทุบ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามข่าวนี้อย่างมีสติ และขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวสารทุกครั้ง เพราะดราม่าอาจจบลงได้ง่าย หากสติยังอยู่ครบก่อนนิ้วแตะโพสต์ครับ